สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส จากที่ล่าสุดทาง Young Machine นะครับ สื่อชื่อดังของประเทศญี่ปุ่นนั้น ได้วิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ของการพัฒนา New Yamaha YZF R7 รถสปอร์ต Full Fairing รุ่นใหม่จากทางค่ายส้อมเสียงนะครับ ที่จะใช้พื้นฐานเดียวกันกับ MT-07 เพื่อจับกลุ่มตลาดเดียวกันกับคู่แข่งอย่าง Ninja 650 และ CBR 650R จากภาพ render จำลองนะครับที่เราเห็นกันนี้จะพบว่าตัวรถนั้นจะมีลักษณะการออกแบบที่ใกล้เคียงกับ YZF R6 โฉมล่าสุด แต่ปรับมาใช้เครื่องยนต์ของ MT-07 ในพิกัด 689 cc 4 จังหวะแบบ 2 สูบเรียง Double Overhead Camshaft นะครับ จุดระเบิดแบบ Cross Plane Crankshaft อันเป็นเอกลักษณ์ของ Yamaha พร้อมกับใส่ระบบกันสะเทือนหน้าแบบหัวกลับ Upside Down มาให้ ซึ่งตรงนี้ค่อนข้างจะชัดเจนมากๆว่า คาแรคเตอร์ของตัวรถนั้นจะมีความแตกต่างไปจาก YZF R6 อย่างเต็มตัวเลยทีเดียว ในขณะที่ YZF R6 นั้นนะครับ ถือว่าเป็นรถแบบสเปคสนามแข่งอย่างเต็มตัว แต่ YZF R7 หากว่าจะมีการพัฒนากันในอนาคตจริงๆ ก็จะเป็นรถสปอร์ตที่เน้นการใช้งานในชีวิตประจำวันกันมากกว่านั่นเอง และแน่นอนว่าในเรื่องของราคาค่าตัวนั้น ก็จะมีความแตกต่างกันเป็นอย่างมากด้วย อย่าง YZF R6 ตอนนี้นะครับจะขายกันอยู่ที่ 549,000 บาท แต่คาดว่า YZF R7 นั้นน่าจะอยู่ที่ประมาณ 310,000 บาทบวกลบเท่านั้น ซึ่งเป็นตัวเลขที่แตกต่างกันเกือบครึ่งนะครับ ถึงแม้ว่าสเปคของตัวรถทั้ง 2 รุ่นนั้นจะค่อนข้างแตกต่างกันเยอะ แต่อย่าลืมว่าจำนวนของกลุ่มเป้าหมายที่จะซื้อกันนั้นนะครับ ก็มีความแตกต่างกันด้วย โดยสรุปได้ว่าตลาดของรถอย่างว่าที่ YZF R7 นั้นจะกว้างกว่านั่นเอง ความจริงแล้วถึงแม้ว่าจะยังคงเป็นแค่กระแสข่าวลือนะครับ แต่หากว่าทาง Yamaha จะเดินหน้าพัฒนา YZF R7 กันจริงๆนั้น ก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากแต่อย่างใดเลย เพราะว่าพวกเขามีพื้นฐานของรถอย่าง MT-07 อยู่แล้ว ไม่แน่ว่าบางทีอาจจะมีการเปิดตัว New YZF R7 ในเวลาที่ไล่เลี่ยกันกับการเปลี่ยนแปลงโฉมใหม่ของ All New MT-07 กันเลยด้วยซ้ำนะครับ มารอติดตามความเคลื่อนไหวกันอย่างใกล้ชิดต่อไป สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส